ม่วงพันหยังใช่ไหม
แก้วขมิ้นค่ะ เอานี่นี่
ครับเดี๋ยวนะครับโอ้ยหาหม่องเขาก็ได้ครับหาหม่องเขาซื้อก่อน คนหลายครับเนาะคนขายก็หลายคนซื้อก็หลาย อันนี้เอิ้นว่าไก่หยังเฮ้ยครับ
ไก่หมุนค่ะ
อ๋อไก่หมุนครับ โอ้ครับเดี๋ยวคนครับแต่ว่าไทยเบิ้งเพิ่นกำลังหมุนอยู่ทั้งหมดครับ
กำลังหมุนอยู่
ไก่หมุนไก่หมุนห้าดาวโอ้ไก่หมุนสองลาวโมเมนห้าลาวครับ เกือบเป็นไก่หมุนห้าดาว
ไก่หมุนไก่หมุนสามดาว
ครับสวัสดีครับ เค เอฟ ซี ที่เคารพรักฮักแพงสุขุสุขคนครับพี่น้องครับมื้อนี้ตาอ๊อดพามาเลาะ ตลาดคือเก่าครับเป็นตลาดคลองถม บ้านพังโคนเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวตาอ๊อดสิพาเข้าไปเลาะเบิ่งข้างในครับหาแนวกินแนวอยากนี่แนวใดแซ่บๆเพราะเดี๋ยวยางเข้าไปเบิ่งกับข้างในครับพี่น้องครับครับยางไปอีกจักหน่อยประมาณสักสามสี่สิบเมตรครับ ครับเดี๋ยวยางเข้าไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับทางในตลาด ตลาดคลองถมบ้านพังโคนเด้อครับพี่น้องเด้ออำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ครับคนหลายครับครับพี่น้อง ครับเอาผ่านจุดคัดกรองครับวัดอุณหภูมิครับเจลล้างมือเด้อครับเด้อ ครับเอา นี่ครับเอาเดี๋ยวตอดผ้ายางเขาเบิกข้างในก่อนครับ ว่ามีหยังกินเนี่ย ครับเดี๋ยวยางเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับโอ้คนหลายครับ ไงง่องเลยครับ ไงกุ๊บ ครับอ่าน ครับโอ้ทางนี้นี่เข้ามาก็เห็นแล้วสตรอเบอรี่ครับ ครับนี่อ้าวทางนี้แผนกผักสด ผักสดผักคะน้านี่สมผักครับพี่น้อง สมผักบัวถุงเท่าไหร่ครับแม่สมผักบัวโอ้ถุงละสิบบาท ครับโอ้ถุงบักใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ ตลาดคลองถมบ้านพังโคนเฮามีเด้อนี่ได้กินสมผักบัวนี่ นี่ขนมหวาน ขนมของหวานข้าวโพดต้มครับ ถุงละเท่าใดก็แม่
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบนะแม่นี่เนาะ ครับโอ้พ่อกินครับพ่อกินครับ อาหารการกินบ้านพังโคนเฮาครับ เอาย่างต่อไปครับเบิ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับโอ้นี่สตรอเบอรี่เป็นตาแซ่บนี่แดงจึ้งครึ่งนี่ สี่สิบห้าสิบแปดสิบร้อยแล้วแต่ขนาดครับพี่น้องนี่ครับสตรอเบอรี่ครับอ่า อ่ามาจากเชียงใหม่ครับ อ่านี่ปลาหมึกย่างหมึกย่างครับ ครับเอาเบิ้งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ โอ้นี่พะเนี่ยผัดไทยผัดไทยห่อเท่าไรไอ้ ห่อละสิบบาทนี่ครับพี่น้องครับโอ้พอกินได้นี่ห่อละสิบบาทครับพี่น้องนี่ ครับผัดไทยนี่ ตลาดคลองถมบ้านพังโคนครับ เนี่ย ผักก็มีขายในนี่นี่ ครับ หมักแข้งผักชี ผักสะระแหน่ผักบัว ครับ เอาเลือกเมืองย่ายเลือกเมืองครับซื้อซื้อซื้อ ครับ เอ๊ะบาทนี้มาฮอดสามแยกไปทางไหนน้อเอาเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปจักหน่อยเบิ่ง ครับ เลี้ยวซ้ายจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ ครับจะเป็นตลาด นัดเป็นตลาดนัดตลาดคลองถมนะครับเด้อ ครับเนี่ยถ้านี่เต้นขาย เสื้อผ้าอาภรณ์รองเท้า ครับ โอ้นี่ครับแผนกมกครับพี่น้อง
อันนี้โมงอีหยังนี่
มกละยี่สิบบาทว่าซั่นครับมกไข่มดแดงมกหน่อไม้มกปลามกปลานิ่นมกปลาตอง
หลายอย่างครับให้เลือก
มกละ ครับ มกละยี่สิบบาท
สามอย่างหาสิบนะครับ
โมไข่ปลาอย่างนี้
สามมกห้าสิบบาท
ไข่ปลาตะเพียนครับ
ครับเอานี่แผนกมกเด้อครับเด้อ เอาเดี๋ยวตะวันภาพมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง ครับนี่ครับโอ้ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงนี่ขายยังไงก็ครับ
กองเล็กห้าสิบจ้ากองใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ
กองน้อยห้าสิบกองใหญ่หนึ่งร้อยอันนี้อันนี้กองน้อยเนาะครับเนาะครับกองเล็กครับห้าสิบบาทถ้านี่กองใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อร้อยหนึ่ง นี่ครับค่ากับมีครับนี่โอ้ได้พร้อมเลยนี่ เนี่ย สมปลาน้อยครับพี่น้อง นี่สมปลาน้อยถุงละยี่สิบบาทครับพี่น้อง ครับคลองถมบ้านพังโคนเฮาเด้อครับเด้อ ครับนี่ครับอาหารการกินครับประเภทอาหารป่าอาหารสูงครับไข่มดแดงเป็นอาหารสูงครับย้ำมาอีกจักหน้อยนึง ขาดจังไดแม่เห็ด
จานละห้าสิบค่ะผักหวานจานละสี่สิบบาท
โอ้ โอ้ผักหวานจานละสี่สิบ
เห็ดจานละห้าสิบเลย
นี่ เห็ดจานละห้าสิบครับเห็ดผักอีตู้ผักหวานพร้อมเรียบร้อยโอ้คักเนาะแม่เนาะ
ค่ะพร้อมแกง
ครับโอ้คักคักคักเนื้ออยู่เนื้อกินทั้งเฮา ครับ หอยแมงภู่ถุงละห้าสิบบาทครับเท่านี้ครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศคลองถมบ้านพังโคนครับพี่น้องครับคนหลายครับครับ ย่างกันโอ้ย ไงง่องครับพี่น้อง เนี่ยแผนกขนมหวานครับ ขนมหวานขนมไทยถุงละเท่าไดแม่ขนมขนมของหวาน ถุงละยี่สิบเนาะครับเนาะ ครับ สามถุงห้าสิบบาทครับนี่ครับ อาหารการกินตลาดคลองถมบ้านพังโคนครับ นี่ครับเท่านี้ปลานิ่นครับพี่น้อง
ค่ะเลือกเลยจ้า
กิโลละหกสิบบาทปลานิ่นนะครับเพิ่นรับซอยพร้อมตัวนั้นหั่นให้พร้อมปาดให้พร้อมครับ ปลานิ่นกิโลละหกสิบบาทครับพี่น้อง หั่นใส่ถุงไว้แล้วถุงละเจ็ดสิบบาทนะครับ ครับนี่ครับโอ้ครับขายดีขายดีทั้งนี้ครับ เอาย่างเมืองบรรยากาศต่อไปครับพี่น้องครับ นี่ อาหารปรุงสำเร็จแผนกยำครับ ยำหอยยำปูยำกุ้งครับพี่น้อง ครับ ยำเพิ่นขายเนี่ยใดครับถุง
ห้าสิบทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อห้าสิบทุกอย่างครับยำปลาหมึก ยำรวมยำหอยยำปูยำกุ้งนะครับพี่น้องเด้อนี่โอ้นี่ตลาดคลองถมบ้านพังโคนครับ มามามาอาหารการกินหลากหลายครับพี่น้อง ครับโอ้เรือแต่ถาดเป่าแล้วทั้งนี้ ไปใส่ขาดบ่ได้ครับรางวัลที่หนึ่งมีอยู่คู่หมองครับ ตอนยังมาท่านได้ตัวดีอยู่ข้าแต่ฝันครับ ฝันบ่พ่อเอาเดี๋ยวให้ยายแล้วหุบเต้นสักวันไปบ่ได้บัด ครับ เจอเจ้าทินแล้ว <laughs> ครับ ครับโอ้หลายครับครับบรรยากาศคนมาจับจ่ายซื้ออยู่ซื้อกินตลาดคลองถมบ้านพังโคนครับ เนี่ยแผนกไก่ทอด เข้าไปว่าได้ครับแต่ว่าเห็นแต่ทั้งหลังนี่ละไวๆครับไก่ทอดชิ้นละยี่สิบยี่สิบห้าบาทครับ ครับอ่านี่ครับนี่อาหารสำเร็จอาหารปรุงสำเร็จครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครับ หลายครับครับคุณ
สี่สิบ
อยากกินอย่างมีเบิดครับพี่น้องครับประเภทอาหารสำเร็จ
จ้าพี่เกียวเดินมาใส่ถุงด้วยจ้าแป๊บนึง
โอ้ล่ะ ยาวสุดลูกหูลูกตาครับใส่หอบ่ท่านครับท่านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการขายจักหน่อยก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง อาหารปรุงปรุงสำเร็จครับ
เลือกเลยจ้าตาถุงร้อยตาเลือกเลย
ครับสามถุงร้อย ครับ นี่เด้อครับเด้อคลองถมบ้านพังโคนครับพี่น้องขายดีคู่ยางคู่แผงครับคู่ล็อก ครับ อาหารปรุงสำเร็จครับเอาย่างเมืองบรรยากาศต่อไปครับพี่น้องครับ ปลาทู เข่งละยี่สิบเข่งละห้าสิบสามสิบครับ ทางนี้ปลาทูครับสามสิบห้าสิบสดสดจากทะเล ครับ ครับนี่ครับ เมืองบรรยากาศการจับจ่ายซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องบ้านเฮาครับ ครับ เบิ้งพุ่นครับพี่น้องเบิ้งคนนู่นจนสิบ่มีหม่องยางครับตลาดคลองถมบ้านพังโคน ครับ คนขายกันหลายคนซื้อกันหลายครับครับ ครับนี่ครับมาเบิ่งเบิ่งฟังฮะนี่ครับ นู่นครับโอ้ยแซ่บๆครับปลาซาบะเป็นตาแซ่บครับเนี่ย พูดอ่ะ
ป่าย่างเลยครับ เล็กห้าสิบ
ครบครันเลยครับ
ใหญ่ร้อยหนึ่งครับ
กุ้ง กุ้งอบกุ้งเผาครับ น้ำพริก
ดองหอยนางรมเลยครับ
ผู้ยางครับ อ้วนคนแนวครับหลากหลายครับตลาดบ้าน คลองถมบ้านพังโคนครับ
ทะเลใส่ไข่ปลาจะไม่ใส่ไข่ปลาหัวปลา
ครับเอาย่างเมืองบรรยากาศต่อไปครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวต่อผ้ายางเลาะเบิง ครับนี่แผนกผลไม้ ผลไม้ครับสตรอเบอรี่มะม่วงสุก มะม่วงสุก มะม่วงพันธุ์หยังใช่ไหมฮะ
แก้วขมิ้นค่ะ
ครับเดี๋ยวนะครับโอ้ยหาหม่องเขาก็ได้ครับหาหม่องเขาซื้อก่อน คนหลายครั้งเนาะคนขายก็หลายคนซื้อก็หลายหมกม่วงพันยังก่อนแม่
แก้วขมิ้นค่ะ
โอ้แก้วขมิ้นกิโลละยี่สิบห้า เอาจากสองโลนะแม่ ครับแม่สองกิโลครับ ครับทอนห้าสิบบาท ได้บกม่วงคู่มือครับแต่วัดเมื่อวานนี่กินจนเบาหวานจะขึ้นครับนี่ครับได้อีกสองโลมื่อนี้ มื่อนี้ซื้อเมื่อเพื่อผู้อื่นพ่อเมื่อวานนี่ซื้อเมื่อกินผู้เดียว ครับ เอาแม่ผมฝากไว้เด้อแม่จังหน่อยผมกลับมาเอาเด้อ คันเริ่มกับเป็นอาทิตย์หน้าแล้วเด้อ ครับเอาย่างต่อครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับไก่สด ไก่สดตัวละร้อยยี่สิบครับนี่ท่านนี่ครับโอ้ตัวบักใหญ่มีไข่พร้อมครับนี่ร้อยยี่สิบบาท ครับ โอ้ไปหลายตลาดก็เห็นเห็นแต่ละหม่องขายบ่คือกันครับ หม่องถือหม่องแพงแล้วแต่สินค้าเพิ่นมาใกล้มาไกลครับนี่ไข่โต ไข่โตครับพี่น้อง ไข่โตไม่จังไหนฮื้อครับ
สิบบาทยี่สิบครับ
โอ้สิบบาทนี่ได้สามฟองยี่สิบได้สี่ฟองครับ ไข่ข้าวไข่ตัวครับไม้สั้นสิบไม้ยาวยี่สิบครับ ฮะย่างต่อไปครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ครับข้างนี้ขายหมักหุงครับมะละกอสุก กิโลละยี่สิบบาทสามกิโลห้าสิบเนาะแม่เนาะ ครับหมักหุงสุกได้ครับเด้อตลาด คลองถมพังโคนเฮามีครับมาพี่น้องมื้อนี้ตลอดเฮาบรรยากาศครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับเอาย่างเบิ่งต่อไปครับ เอ้ามายางเลาะข้าวเดียวหกโมงกว่าแล้วครับตอนมาฮอดตอนประมาณห้าโมงกว่าตอนนี้หกโมงเช้าแล้วครับ ครับนี่ครับบรรยากาศขนาดค่ำแล้วยังคนยังมาหลายนะครับ ครับ บรรยากาศคลองถม ครับเอาเดี๋ยวมาเลาะเลาะเบิงเลาะเบิงข้างนี้ก็ครับ ครับนี่โอ้ครับไข่ปิ้งไข่ปิ้งไม้ละสิบบาท ไก่ไก่เป็นชิ้นละหกหกสิบห้าแล้วครับ อันนี้เอิ้นว่าไก่ยังเฮ้ยครับ
ไก่หมุนค่ะ
อ๋อไก่หมุนครับ โอ้ครับเดี๋ยวคนครับแต่ว่าให้เบิ้งเพิ่นกำลังหมุนอยู่ทั้งหมดครับ ไก่หมุนไก่หมุนห้าดาวโอ้ไก่หมุนสองลาวประมาณห้าลาวครับ เกือบเป็นไก่หมุนห้าดาว
ไก่หมุนไก่หมุนสามดาว ร้อยแปดสิบร้อยยี่สิบ
ครับ ครับนี่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องมันรู้เหลืองอุ้ยหุยอู้หุย เนี่ยซี่ซี่โครงหมูย่าง ครับขายจังไดครับซี่โครงหมูย่าง
โครงหมูย่างแปดสิบบาท
กิโลบ่แม่
บอค่ะเป็นชิ้นอันนี้
โอ้เป็นชิ้นเนาะครับเนาะ
อันนี้เป็ดตัวละร้อย
โอ้เป็ดตัวละร้อยหกสิบครับพี่น้อง
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ผมดูพุ่นอ่ะ เป็นตาแซ่บเลยนี่ป้าน ครับเหลืองอุยหุยยียีอยู่ครับ
ดีค่ะนักเลง
ครับผมมาเลย
ครับ
ยังสั่น เขาจะจ่
เอาย่างเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับพี่น้องครับ แต่ตลอดภาพเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับ ครับ ครับนี่ครับบรรยากาศเลยครับพี่น้องเนอะ บรรยากาศคลองถม พังโคนครับพี่น้อง ครับหลายครับ ผู้ออกมาจับใจซื้ออยู่ซื้อกินครับพ่อค้าก็หลายแม่ค้าหลายคนซื้อก็หลายครับ นี่ครับแผนกผักสดนี่ครับผักหอมผักชีผักบุ้ง สาระแหน่ขึ้นฉ่ายครับครบครันครับตลาดบ้านเฮา ครับ เอ้า พ้อกันพอดีนี่ ขายดีวะ เออต้องวางสั้น ให้ว่าไหมเออขายดีดีวะสั่น ขายดีป่ะ
ซื้อเราขายดีจ้า
เออนี่ครับนี่ทอดมันปลาครับนี่ เจ้าประจำตาออดเด้อครับนี่เด้อนี่ ทอดมันปลาเนี่ยที่ตลาดคลองถมบ้านน้ำเมืองครับ มีเจ้านี่แหละครับแซ่บกว่าหมูนี่มาโลดครับพี่น้องนี่บ่ผิดหวังนี่ ขายมาหลายปีแล้วรับประกันครับ มืออาชีพของแท้ ครับอ๋อเดี๋ยวตาออดผ้าย่างเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับ
มีข้าวมันไก่นะไม่วัดเก้าบาท
อ๋อข้าวมันไก่ก็มีเนาะถาดถาดละยี่สิบบาทเดี๋ยวครับพี่น้องครับเดี๋ยวแซ่เบิ่งข้าวมันไก่ครับ นี่ครับหน้าตาข้าวมันไก่ครับเป็นยังไงครับถาดละ ถาดละยี่สิบบาทครับ โอ้เป็นตาแซ่บครับเอาเลือกเลยครับเลือกเลยครับ ครับเลือกเลยครับ ว้าส่งสีหิวน้ำเหรอครับพี่น้อง มาหอดหมองนี้คือเป็นตาแซ่บแถวบาทนี่ผลไม้น้ำปั้นน้ำ เอาสั่งน้ำหวานพอจังหน่อยครับ ครับ ได้แล้วครับน้ำบักนัดปั้นเศร้าหาบาท ครับ ครับเอาให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังหน่อยตอดก็ออกเมื่อแล้วครับ ยางเมื่อยยางแล้วครับขาอยากลอยแล้วขาอยากล้าแล้วครับ ขาอยากลาแปลงแสงแล้ว ครับเอาโมมาทางนี้จังหน่อยดู นี่ครับ มีครบผู้ยางอีหลีนะครับเนื้อก็มีครับเนื้อสดเข้ามาโลดในตลาดคลองถมบ้านบางโคนนี่บ่ผิดหวังนี่ครับเนื้อสดเนื้อหมู เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนเบิ่งราคาเพิ่นร้อยสี่สิบบาทนี่คือราคาอย่างเท่าไหร่ อ๋อหมูครับ อ๋ออันนี้ร้อยห้าสิบนาะครับเนาะเนื้อแดงนี่เนาะ ครับ
แบบไหนถามได้นะคะถามเลยค่ะร้อยสี่ร้อยห้าจ้าติดมันร้อยสี่นังร้อยร้อยห้าเลยค่ะหาแบบไหนคะ
เนาะ ครับเอาเลยครับเอาเลือกเบิ้งเลยครับ อ้าวสำหรับมื้อนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องครับ มื้อหน้าตะวัดมีโอกาสก็สิ เฮ็ดคลิปมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตาอ๊อดนะครับ โอ้บัดสิเมื่อเรายังเห็นอีกครับพี่น้องปลาส้มเนี่ยมีทุกตลาดขาดบ่ได้ อาหารขึ้นชื่อนะครับ นี่ครับตัวละหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท ถุงละหนึ่งร้อยนี่ครับพี่น้องครับปลาส้ม ส้มไข่ปลา ครับนี่ครับโอ้ยครับ เห็นใส่กระบอกพริกอ่อนพร้อมเป็นตาแซ่บแถวบ้านนี่ ตอดขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ทุกท่านครับที่ติดตามตอดจนจบคลิปครับอยากเบิ่งคลิปย้อนหลังของตาออดกะ ครับกดเลยครับที่การ์ดที่ลอยขึ้นมาครับหรือว่าผู้อยากกดติดตามกับซัดปึ้งเลยครับ ใส่หน้าตาออดเลยครับตรงวงกลมครับที่เห็นหน้าพ่อวออยู่นั่นครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ตาออดจากลาสำนีก่อนครับครับสวัสดีครับ